สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาพาต่อนะครับไอตัวแผงไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ ที่เคยต่อใช้งานนะครับไอตัววงจรนี้ฮะ มันเสียนะครับ อันนี้เรามาต่อตรงใช้งานนะครับ ก็ เราจะมาต่อวงจรเพิ่มนะครับ เพื่อเอาไว้ชาร์จไฟได้นะครับ แล้วก็ ต่อใช้งาน ตัว ไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ อันนี้เราต่อเป็นขั้วบวกขั้วลบไปแล้ว จากคลิปเก่านะครับก็เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ วันนี้เราจะมาทำใช้กับไอตัววงจรชาร์จนะครับโมดูลชาร์จตัวนี้ จะมาดูกันต่อนะครับ ก็จะเอาแบตเตอรี่นะครับมาใส่เข้ากับ B บวก B ลบนะครับ เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ย อันนี้เราก็จะเอาสายไฟนะครับ เดี๋ยวมาลองแตะใช้งานดูก่อน เดี๋ยวมาลองเสียบชาร์จดูฮะ เนี่ย ตัวนี้ชาร์จไฟอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆก็หาสวิตช์มาครับพอดีผมมีสวิตช์แบบนี้ <laughs> ผมก็เลยต้องใช้แบบนี้นะฮะ ส่วนขั้วลบของแผงครับก็ต่อก็เข้ากับ ขั้วลบของ โมดูลชาร์จนี่ครับ ที่เป็นเอาลบนะฮะ เส้นหนึ่งก็ต่อเข้าไปเลย เนี่ย ส่วนขั้วบวกนะครับเนี่ย ก็จะต่อผ่านสวิตช์นะครับ พอดีผมมีตัวที่หนีบสายไฟนะครับ ก็จะเอามา ใช้แทนนะตรงนี้ เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ย อันนี้เราก็สามารถ ชาร์จไฟได้นะครับ ตัวแผงนี้เรา เอาไม่ต้องใช้รีโมทนะครับเพราะมันวงจรที่เปิดด้วยรีโมทใช้งานไม่ได้ครับ อันนี้เราใช้ได้แต่หลอดไฟนะครับ ก็ ต่อประมาณนี้ฮะ